สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องหมอมุ้ยTarot คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ทายดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีมีน จะมีผลนะคะวันที่ 22-28 ธันวาคม 2567 เป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แต่ขอให้ทุกท่านนะคะน้อมรับพลังงานดีพลังงานบวกกันออกไปให้มากที่สุดค่ะ ขอฝากด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ฝากในเรื่องของการกดติดตามช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังคลิปถัดๆไปจากช่องของหมอมุ้ยนะคะ ก็คือจะมีราศีรายสัปดาห์นะคะแล้วก็จะมีดวง 12 ราศีรายเดือนกันด้วยเนาะอย่าลืมกดติดตามนะ อ่ะโอเคเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวหมอมุ้ยขอเลือกไพ่ให้กับชาวราศีมีนนะคะ ดูซิว่าดวงชะตาของคุณในรอบสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะ ชาวราศีมีน6ไม้ค่ะ The Moon The Sun 5 ดาบ 1 เหรียญ Devil The Empress 8 ดาบ 4 ถ้วย 2 ถ้วย Chariot King ดาบ Hangman 7 ไม้ Emperor ไพ่พระ 7เหรียญ 5ถ้วย 2ไม้ 10ไม้ และใบสุดท้ายเด็กเหรียญค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะไพ่ของคุณขึ้นมาว่าในรอบสัปดาห์นี้ตัวของเจ้าซาเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยบางทีบางครั้งหงุดหงิดง่ายนะหงุดหงิดง่ายหรือบางทีบางครั้งเนี่ยจะเจอคนที่แบบว่ากวนหรือเข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องหัวเสียนะคะทั้งที่ไพ่ขึ้นมาว่าการหงุดหงิดง่ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่าชั่ววูบหรืออาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคุณแต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยตัวคุณเนี่ยทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้คุณก็ไม่ได้โฟกัสที่ใครหรือไม่ได้คิดที่จะหาเรื่องใครไพ่ขึ้นมาว่าในรอบสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังนะคะที่จะมีคนเนี่ยเข้ามาหาเรื่องหรือจะมีคนเนี่ยเข้ามาถกเถียงพูดคุยหรือคุยไปคุยมาทำให้เกิดการทะเลาะเถียงกันเสียงดังเป็นเรื่องเป็นราวเลย ไพ่ขึ้นมาโดยเฉพาะให้ระมัดระวังนะคะอาจจะมาจากหนึ่งเลยบุคคลที่เราคุ้นเคยคนที่เราสนิทเป็นคนเก่าที่เราเคยเจอหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะมีการทะเลาะกันในครอบครัวในเรื่องของการที่ไม่เห็นด้วยในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังทำอยู่ดังนั้นนะคะช่วงนี้ถ้าสมมติว่ากำลังจะเจอสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยเริ่มที่จะมีการถกเถียงทะเลาะกันแล้วเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะเพราะว่ามิฉะนั้นบอกเลยว่าจะเป็นการทะเลาะกันที่รุนแรงแล้วก็น่ากลัวพอสมควรนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะชาวราศีมีนเนี่ยเขาบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกเสียความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทไปในอดีตนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ เรื่องราวมันผ่านมาแล้วแหละแต่คุณก็ยังฝังใจหรือหลายๆคนเนี่ยยังอึดอัดกับการที่จะต้องจ่ายเงินหรือใช้หนี้แทนชาวบ้านอยู่แบบไม่จบไม่สิ้นนะคะคุณอยากที่จะหนีจากสถานการณ์นี้ออกไปแต่บทสรุปแล้วก็ยังหนีไม่ได้เพราะว่าคุณก็ไม่อยากที่จะเสียเครดิตหรืออะไรก็ตามนะคะดังนั้นนะคะถ้าเรื่องในอดีตมันผ่านมาแล้วก็ผ่านแล้วก็ผ่านไปนะคะปัญหาต่างๆเนี่ยในเรื่องของหนี้สินเก่าๆเดิมๆเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะใช้จ่ายยังสามารถที่จะหาเงินใช้เขาได้นะแต่ว่าบางทีบางครั้งมันก็เครียดเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ รุงรังเนี่ย เป็นหนี้สินรุงรังนะคะแล้วก็เป็นหนี้สินแบบ ระยะยาวอ่ะเป็นอะไรที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันไม่รู้จักหมดจากจบจากสิ้นสักทีหรือบางคนให้ระมัดระวังถ้ายังไม่ได้เป็นหนี้รายวันนอกระบบอย่าเข้าไปเล่นกับมันเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะแบบจะมีความเดือดร้อนเข้ามามากๆมากๆมากๆเลยนะไพ่เตือนไว้นิดนึงนะคะถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกหาทางออกไม่ได้เนี่ยคุยกับเจ้าของเงินหรืออะไรตรงๆดีกว่าที่คุณจะต้องเข้าไปในวังวนนี้บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะ เฮ้ยมันเครียดมากกว่าที่คุณคิดไอ้พวกนี้มันตามล่าแบบว่าทำให้อับอายแล้วทำให้เราแบบว่าเสียความรู้สึกมากๆเนาะ ช่วงนี้นะเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเลยคนในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นด้วยเท่าไหร่ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะหมายความว่าในเรื่องของความรักก็ดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองคุณดูอยู่ห่างๆนะแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ปลื้มหรือว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะดังนั้นในรอบสัปดาห์นี้นะคะชาวราศีมีนความรักของคุณนะคะผู้ใหญ่คนในครอบครัวเนี่ยมีอิทธิพลพอสมควรในเรื่องของการที่ช่วยตัดสินใจหรือมีอิทธิพลพอสมควรที่จะทำให้คุณเนี่ยเครียดได้ง่ายมากๆเลยนะในรอบสัปดาห์นี้นะคะความรักของชาวราศีมีนเนี่ยตัวคุณเนี่ยถือว่าคุณมีความจริงใจให้กับเขานะคะคุณพยายามให้โอกาสในสิ่งที่เขาเคยผ่านหรือพยายามให้โอกาสในสิ่งที่เขาเคยผิดพลาดมาในอดีตนะคะแต่ว่าบางทีบางครั้งเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็พยายามแล้วเนาะแต่ทำไมเนี่ยมันก็ยังไม่เป็นไปตามที่คุณคิดหรือคาดหวังนะคะดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยสิ่งอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันการกระทำที่มันแสดงออกต่อกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ 100% นะแต่ก็ถือซะว่ามันก็ยังมีข้อดีดูกันไปอีกสักระยะหนึ่งละกันแต่ก็ไม่ค่อยที่จะโอเคเท่าไหร่เนาะ บางทีบางครั้งนะคะใครที่แบบว่าแอบคุยกับใครอยู่โดยที่แบบไม่ได้เปิดเผยให้คนรอบตัวรู้เพราะว่ากลัวโดนว่าโดนดุอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันยืดเยื้อแต่ว่าไม่มีสถานะให้นะคะการที่ไม่มีสถานะให้เนี่ยก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่กล้าบอกใครนะคะเป็นความรู้สึกที่แบบคุยกันไปกันมาแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันระแวงนะแต่ฉันก็ชอบคุณนะแต่เมื่อไหร่คุณจะมีสถานะให้ฉันสักทีหรือว่าคุณแอบไปพูดคุยกับคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยทุ่มเทเลยแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เหมือนว่าชิลๆไม่คิดอะไรนะคะไอ้ฝ่ายที่ทุ่มเทเนี่ยก็ต้องการที่จะแบบอยากได้สถานะหรืออยากได้ความชัดเจนเนาะแต่บทสรุปแล้วในรอบสัปดาห์นี้มันก็จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณคิดหรือคาดหวังนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าให้ระมัดระวังนะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้สายตาที่แบบว่าในที่มืดหรือจอโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆบางคนถึงขั้นที่แบบเป็นโรคเกี่ยวกับสายตาเรื้อรังถึงขั้นที่จะต้องผ่าตัดเจ็บตาปิดตาเลยหรือเปล่าช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าใครที่แบบภาวะเป็นโรคเบาหวานนะคะพยายามนะลดนะจ๊ะลดอาหารที่ไปกระตุ้นนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือเป็นเกี่ยวกับโรคต้อกระจกหรืออะไรต่างๆในรอบสัปดาห์นี้มันจะมีโอกาสอาการเจ็บตาแสบตามากๆนะคะ หรือถ้าคิดในข้อดีบางคนเนี่ยจะไปทำศัลยกรรมเกี่ยวกับสายตาที่ทำให้ตาดูสวยดูหวานขึ้นด้วยแต่ไพ่ขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังนะจ๊ะต้องเลือกหมอหรือว่าคลินิกที่ดีมีคุณภาพนิดนึงอย่าเห็นแก่อะไรที่มาราคาถูกเพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่เขาโฆษณาค่ะ เนาะอาจจะเจอแบบว่าอะไรที่แบบเฮ้ยเหมือนจะดีนะมันเป็นโฆษณาชวนเชื่อที่ถูกมากเลยมีโปรโมชั่นอะไรเงี้ยแต่บางทีบางครั้งโปรโมชั่นอะไรที่ถูกมากๆน่ากลัวนะคะก็ต้องลองดูลองเช็คให้ดีนิดนึงนะ จังหวะและใครหลายๆคนนะคะมีความคิดที่อยากที่จะเดินทางไปเที่ยวอยากที่จะเดินทางไป ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนาะไพ่ขึ้นมาว่ามันเหมือนว่าคุณใจคุณเนี่ยไปแล้วแต่ว่าสถานการณ์หรือคนรอบข้างเนี่ยอาจจะแบบ ไม่เห็นด้วยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะของชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้ไม่ว่าอะไรจะทำอะไรก็ตามอยากทำแต่เหมือนว่ามันเหมือนจะมีคนคอยขัดอยู่ข้างๆนะคะอาจจะเป็นแบบหวังดีก็ได้หรือไม่ได้หวังดีก็ได้แต่เหมือนว่ามันอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่นักนะคะมันก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจในหลายๆเรื่องเนาะ หลายๆคนนะคะวันหยุดยาวพอแบบมันเจอเรื่องเนื้อเรื่องน้อยเรื่องเซ็งอะไรเงี้ยหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็อยากที่จะอยู่บ้านนะจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากที่จะไปไหนเลยเนาะอยู่บ้านอยู่นิ่งๆอยู่พักผ่อนคุณก็สามารถที่จะมีความสุขและสบายใจได้เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยการที่ต้องวุ่นวายกับคนมากเกินไปหรือปล่อยให้คนอื่นเข้ามามีบทบาทในชีวิตมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ความสุขของชาวราศีมีนเนี่ยลดลงนะคะเขาบอกว่าไพ่ขึ้นมาว่าให้ใช้ชีวิตแบบว่า slow life แบบว่าเป็นตัวของตัวเองมีอะไรไม่ต้องไปพูดป่าวประกาศให้ใครรู้มากมายหรือไม่ต้องไปรับรู้ความทุกข์ของใครมากมายนะคะเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยคุณจะรู้สึกเครียดมากๆเลยแล้วก็ไม่มีความสุขไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ เรามาดูกันนะคะโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนมีไหมโชคลาภไม่โดดเด่นนะคะเขาบอกว่าถ้าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้โดยเฉพาะถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้น้ำหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญาครุฑพญานาคอะไรอย่างเงี้ยให้ไปแก้บนก่อนนะจ๊ะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียเกี่ยวกับเนี่ยการดำเนินชีวิตมันอาจจะยากๆนิดนึงนะลองคิดที่ว่าไปบนบานศาลกล่าวอะไรหรือในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรมการสร้างบุญบารมีอะไรหรือเปล่านะคะถ้าทำได้คิดออกให้รีบทำก่อนปีใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ สุขภาพของคุณอย่างที่บอกไปให้ระมัดระวังอาการมันปวดท้องบิดๆอ่ะปวดท้องบิดๆให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคท้องเสียโรคกระเพาะทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาเจ็บตาแสบตาความเครียดเลือดหรือน้ำเหลืองไม่ค่อยดีอาจจะทำให้แบบว่าผื่นง่ายผื่นคันง่ายหรือทานอะไรเนี่ยมันเกิดการแพ้หรือปะทุอะไรง่ายๆเลยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะเนาะโชคลาภมีไหมโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นแต่ถ้าอยากซื้ออยากเสี่ยงจริงเขาบอกว่าก็ติดทะเบียนรถไว้นิดนึงแต่ไม่ค่อยโดดเด่นนะเขาบอกว่าให้ซื้อแบบว่าตัวเล็กๆตัวทุกตัวน้อยๆหรืออย่าซื้อตัวแพงตัวหนักมันจะไม่มีโชคโชคลาภของคุณมีแบบว่าเล็กน้อยน่ารักมากเลยนะคะอาจจะเป็นทะเบียนรถหรือความฝันก็มีโอกาสที่จะให้โชคได้ด้วยเช่นกันเนาะตัวเลขนะคะก็จะเป็น58 58 78นะคะ58 78 18 19 36 39 26 29เนาะหลายตัวไหมถ้าหลายตัวจับวินนะ จับวินเป็น1 5 7 8 3 1 5 7 8 3ก็ลองดูนะคะประมาณนี้เนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงบอกไปหรือยัง ให้ไปแก้เคล็ดเนาะ ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเขาบอกว่าพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านค่ะ หมั่นสวดมนต์ หมั่นเปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนของไหว้ อย่าปล่อยให้พลังงานลบหรือพลังงานของความสกปรกฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนผลไม้นะแล้วก็ให้นั่นแหละในบ้านนั่นแหละเนาะ การเสริมดวง แต่ถ้านอกบ้านก็คือนอกเหนือจากการถือศีลปฏิบัติธรรมการแก้บนแล้วนะคะ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเป็นพระนเรศวรมหาราชก็เด่น พระเจ้าตากสินมหาราชก็เด่นนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคหรือใครคิดที่จะไปไหว้พญานาค คำชะโนดหรือแบบพญานาคที่อยู่ภาคเหนือก็ดีนะ พญานาคที่อยู่ภาคเหนือนะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าจะดึงดูดหรือไหว้ขอพรต้อนรับปีใหม่เนี้ยจะนำโชคลาภให้กับคุณพญานาคกับพระพิฆเนศที่อยู่แถบภาคเหนือค่ะ ลองดูนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่หรือกำลังที่อยากที่จะไปหาหมอก็ขอให้เจอหมอดียาดี รักษาให้หายค่ะ เจอกัลยาณมิตรที่ดีคู่ชีวิตที่ดีคนดีๆเข้ามาเพื่อที่จะส่งเสริมบุญบารมีกันเนาะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนไพ่ขึ้นมาว่ารักษาสุขภาพเยอะๆด้วยช่วงนี้อย่ามัวแต่รักคนอื่นหรือห่วงคนอื่นมากจนเกินไปนะคะจนลืมที่จะดูแลตัวเอง แล้วอีกอย่างนะคะในเรื่องของหนี้สินเก่าๆเดิมๆหรืออะไรก็ตามเนี่ย เคลียร์ได้ให้ค่อยๆเคลียร์แต่ว่าอย่าไป สร้างหนี้เพิ่มโดยการที่เป็นหนี้นอกระบบเด็ดขาดนะคะ บอกเลยเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะแบบความหายนะจะมาเยือนเข้ามาในชีวิตคุณและครอบครัวเลยนะคะ ช่วงนี้นะ อีกอย่างหนึ่งถ้ารู้สึกว่ากำลังจะประสบพบเจอในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือไปเจอใครทะเลาะกันหรือด่ากันเนี่ยก็พยายามอยู่ห่างๆนะ อย่าเข้าไปเด็ดขาด เพราะว่าถ้าไม่ได้ปัญหามาจากเราโดยตรงก็อาจจะมีการโดนลูกหลงหรืออะไรบ้างเนาะช่วงนี้นะคะ ใจร่มๆใจเย็นๆอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะคะ อะไรที่ปล่อยวางให้อภัยได้นะคะไพ่ขึ้นมาว่าให้ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยแล้วชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความสุขนะคะ หรืออาจจะเป็นสัปดาห์ของการเก็บตัวอยู่กับบ้านอยู่คนเดียวดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบว่าจะโดนแบบหางเลขหรืออะไรที่จะมาจากคนอื่นหรือคนอื่นจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกกดดันไม่สบายใจในเรื่องของความคิดเห็นหรือความคิดของเขาต่างๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนนะคะ วันนี้หมอมุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ